หนึ่ง
เริ่มเฉาะนะจ๊ะ
หน่วยละ 170 ลูกละ 170 โอ้ย กูบ่เอาแล้ว
150 แต่ว่ารวมค่าส่ง
ส่ง 25 บาทอีก
คือบ่เอาใส่โต๊ะ
เอ้า
กินกับข้าวเลย
เอ้ย ทำไมจะไม่เป็นล่ะแม่ มันเป็นอยู่แล้ว พุลาแห้งแน่น ปื้อปื้อพุลา
เป็นอยู่
เฮ็ดกว่า
เอาอีน้ำอีหยังมันน่ะ
โอ้ น้ำมันเหี่ยเลย เอาถ้วยมาใส่มือ ไปถ้วยบ่มีน้ำ แซ่บเลย
กินกับน้ำผึ้งเต็มเลย
น้ำมันเยิ้ม อันนี้ว่างไว้ปะ
อย่าลืมว่าลูกละ 160 70 เด้อ ผู้ค้าบ่กินนำเด้อ แพงหลาย
ว้าว
เป็นอยู่แม่นั่นดิ
มันเป็นอีหยังน่ะ ข้อยบ่
นี่ล่ะ มะพร้าวกะทิ
เดี๋ยวกล้องแม่มาถ่ายเนี่ย
ก็เกิดหน้าของผัวก็เห็นนี่เด้อ
โอ้ย มากินมะม่วงแล้วดัดแล้ว
ผมบ่เคยเห็นจัก
เอาช้อนมาตักเลย